สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพา เปิด GPS นะครับ เพิ่มจุดแวะนะครับ โดยที่เราไม่รู้นะว่า เรา จะไปไหนบ้างนะครับ มีสาธิตอยู่ 9 จุดนะครับ เราเริ่มเข้าไปเลยครับ เข้าไปที่แผนที่นะครับ เข้าไปเลยครับ เข้าไปแผนที่ นะครับ แล้วเราก็ กดเริ่มครับ กดเริ่มจุดแรกที่เราจะต้องพิมพ์นะครับ คือจุด ที่ได้มานะครับ คือเพิ่มจุดไปเลยครับ บางพีนะครับ กดเข้าไปเลยครับ บางพี นะครับ จุดที่2บางบ่อนะครับให้เราไปกด3จุดมุมขวามือนะครับ แล้วก็เพิ่มจุดแวะอันที่2นะครับ ตามนั้นเลยครับ แล้วก็กดเพิ่มจุดแวะครับ แล้วก็พิมพ์ต่อได้แล้วครับ บางบ่อครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นวัดบางบ่อนะครับ แล้วก็เพิ่มจุดแวะเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปเลยครับ บางฉลงครับ บางนาครับ เพิ่มจุดไปเรื่อยๆครับ บางปลานะครับ บางปูนะครับ เพิ่มเลยครับ ปากน้ำ นะครับ บางปะกงนะครับ เพิ่มเลยครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ มันจะได้ถึง I นะครับ พัทยานะครับ เอาเป็นพัทยานี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้แผนที่ทั้งหมดที่เขาให้งานเรามาแล้วนะครับ ทั้งหมด อันนี้สาธิตแค่9อันนะครับ เพราะว่ามันได้แค่9อันนะครับ สาธิต9อัน ตอนนี้เราจะรู้ว่าจุดที่เราอยู่กับงานที่เราจะไปนะครับ อันไหนมันใกล้ไกลกว่ากันนะครับ หรือเราจะไปอันไหนก่อนนะครับ เราให้มาดูครับว่ามันใกล้เราจะไปตรงไหนนะครับ เราใกล้ B นะครับ ตอนนี้เรามันใกล้ใกล้เราสุดนะครับ B นะครับ เห็นไหมครับ B เราก็เอา A นะครับ ไปอยู่ B นะครับ เราก็ไปเลื่อนหาครับนี่ครับ เอา A มาเลยครับ ลงมาครับเป็น UB ครับปึ๊บ นะครับ ไม่ลงปึ๊บ นะครับ จุด A ก็จะมาอยู่ใกล้เรานะครับเนี่ยจุด A ครับต่อไปเป็นเราจะไป D ก่อนนะครับไป E นะครับ เอา B ลงมา E ปึ๊บ นะครับ A B C D E นะครับ F ไล่ละครับ A B C D E F แล้วก็ขึ้นมา G นะครับ แล้วก็มา H นะครับ มาจบที่ I นะครับเห็นไหมครับ ไล่หรือเราอยากจะมา I ก่อนนะครับ เราก็แค่เอา A นะครับ ลงมา I หรือเอา I เนี่ยขึ้นไป A ครับส่วนมากจะเอา I นะครับ I ขึ้นไป A ครับปึ๊บเลื่อนขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไป A ก็คืออันแรกนะครับต่อจากตำแหน่งของคุณนะครับปึ๊บ นะครับ รถก็จะขับมาพัทยาก่อนครับ นะครับ A นะครับสมมติว่าเราจะเอาจุดไหนสมมติว่า จุด I ตอนนี้ใกล้นะครับ I เป็น B นะครับเราก็ I เอาขึ้นไป B นะครับ เอา I อันที่สองนะครับขึ้นไป B พัทยานะครับเพิ่มนี่ครับต่อจากพัทยาปึ๊บ เนี่ยครับมันก็ขึ้นมานี่แล้วครับพอเราวิ่งมาพัทยาปุ๊บเรากลับมาฉะเชิงเทรานะครับ กลับมาบางปะกงนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ตั้ง GPS พอเราตั้งเสร็จแล้วนะครับเราให้กดคำว่าเสร็จสิ้นครับ เนี่ยครับแล้วก็กดเริ่มปึ๊บ ตอนนี้
มุ่งหน้าทางตะวันออก
GPS มันก็จะนำไปพัทยาก่อน นะครับพอหลังจากถึงที่พัทยาจุดหมายของเราแล้วปุ๊บ มันจะเขียนว่าทางล่างซ้ายล่างขวามือนะครับ มันจะเขียนว่า ไปต่อ นะครับ ให้เรากดคำว่าไปต่อนะครับหรือ มีอยู่2อย่างนะครับหรือถ้า มันเราโทรหาลูกค้าแล้วมันถึงก่อนที่ GPS เราจะถึงนะครับเราให้กดกลับ1ทีนะครับกดกลับเนี่ยปุ๊บนะครับกดกลับ1ทีแล้วมันจะบอกว่า ให้ไปต่อนะครับไปต่อคือไปต่อจุดที่2นะครับไปต่อจุดที่2แล้วก็กดว่าไปต่อเหมือนกันครับมันก็จะไล่ มันก็จะลบ มันก็จะลบเป็น เดี๋ยวผมบอกให้ครับมันก็จะลบนะฮะถ้าเกิดเราจะแก้ไขนะครับนี่ครับ กดตัวเดิมครับแก้ไขจุดแวะครับ สมมุติว่าตอนนี้ เราจะลบอะไรออกลบ i ออกนะครับ ลบ i ออก เราก็กด ลบเลยครับปึ๊บ เนี่ยครับ มันก็เหลือที่เห็นนะครับสมมติว่างานยกเลิก h ออกเองครับเอา h ออกครับปึ๊บ นะครับ สมมุติว่า G เราจะ G ยกเลิกG ก็เอาออกครับปึ๊บ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีเพิ่มขึ้นมานะครับ ว่าเอางานอันเดิมเพิ่มขึ้นมา เราเขียนเราไปจุดแวะครับ แล้วก็มันก็จะมีประวัติอยู่ที่เรานะครับเนี่ยครับ ประวัติที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ เราก็ถ้าว่ามันไม่มีเราก็กดข้างล่างนะครับ ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้มันก็จะมีขึ้นมาอีกครับ เยอะแยะมากมายครับ ที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้